สวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านของ พ่อเซียนตาทิพย์เนาะพี่น้องเนาะที่มาตามแนวทางของเซียนตาทิพย์ เลขวิ่งเพิ่นแม่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งนี่ ให้เก้านี่ก็คือเขา เลขวิ่งเขาที่เก้า
มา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 พี่เด้อ
แฝงใดล่ะ
แรงแรงเนี่ย
ห้องผีว่าแสง
มันมืด
บ่มืดดอกอันนี้ก็
เหมือน
บ่
พอดีให้ฟังแม่น
โอ้มาอยู่บรรยากาศดีเนาะวิวดีเนาะอยู่ท้องหน้าแม่เนาะแม่นบ่
เออ
เฮ้ยเบิ้ง
เนาะบรรยากาศดีคักอุบาท
วี
อยู่ท้องหน้าแม่
เหยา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 มักหยอกนั่นนะ
เดี๋ยว
เหยาเหยา
เดี๋ยว กดมาได้เดี๋ยว อี
ไปพาน้องนี่มู่พาน้องไปพุ่นไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ กับใจอยู่เฮียนน่ะมันขับ
อืม
ส่งไว้อยู่ตัวย้ำยา <laughs> เอาส่งแจ้ บ่ฮู้เรื่องนี่ บ่ฮู้เรื่องเลย
แต่ว่าเลขวิ่งนี่แม่นอยู่เนาะเลขวิ่งมันยังบ่ค่อยหลุดเนาะ
ยังบ่หลุด
เลขวิ่งเก่งอยู่
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เลขวิ่งเก่งอยู่แม่นอยู่เลขวิ่งไหม เลขวิ่งกับเขาเก่ายังขี้มาหมุนยังได้หมุน มันก็เข่าอยู่เลขวิ่ง
เนาะ
นะ
มันตั้งบ่มันตั้งถือเลยดิคันกลับเป็น6
ยังขี้มาหมุนมันเป็นหก ฮะ กลับก็เป็นหกอีก
กลับเป็น6ก็เข้า06
ก็สูตรนี่เก่งเนาะแต่ให้มายังบ่เคยหลุดเนาะ
ยังอยู่ตัวเก่าได้เลขก็ได้
แต่ให้มานี่ยังบ่เคยหลุดอยู่เลขวิ่งไหม
ยัง
พวกคนมีทุนวิ่งเนาะ คนมีทุน
ก็ วิ่ง วิ่งน้อยๆเริ่มแรกจะไปวิ่งหลาย คันบ้านอยู่บ้านบ่เขาบ่ค่อยขายเลขวิ่งให้อยู่ทั้งนั้น
อันนั้นมันนอกเฮาบ่ค่อยขายหรอก
เขาวิ่งวิ่งหน่อย พอได้ทุนแล้วเขาก็จังทืนมันกันซ้ำ
จังทืด
เพิ่นมาแล้วพี่น้อง
มันเข้าคือแบบนี้มันก็ได้กำไรตลอดแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ มันก็ได้กำไรตลอดแล้วคันนั้น เอาหน่อยไปหาหลายแม่นบ่
ลงทุนที่แรก วิ่งตัวละ500ซะก่อนก็ได้ พอได้ทุนงวดน่ะก็กักทุนเฮาไว้ก็เอากำไรมันทืน ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันขาดทุนมันก็เฮาก็บ่ลบทุน ก็แต่ว่ามันเข้า คันมันเข้าทุกงวด
เนาะขอแล้วมันเข้าแต่มันก็เข้าทุกงวดได้เลยนี่
เหนือคันซาเหรียญมาตั้งแต่ให้มานี่ ไม่คันคือผู้วิ่งมันก็ อ่านเอาแล้ว
เนาะ
<laughs> อ่านดาวแล้ว
เสียงอีก
เปิดเพลงให้ไกล
โอ้เปิดเพลงใกล้ๆพร้อมเอาเปิดเพลงให้มันพร้อมบ่
นั่น เปิดเพลงให้มัน
โอ้เปิดเพลงให้ใกล้
เปิดเพลงให้ไกล
ยามคืนเปิดบ่
กลางคืน2 ทุ่มปิด เอาอีกได้ผลนี่เนาะ
เอาคร่าวๆว่าเอา
โอ้อยู่เวียดนาม เนาะพายุหยังมาแฮงคักนี่
เนาะ
โอ้ยเบิ่งในข่าว
พัด ขนาดได้คนขี่มอไซค์ก็ยังล่ม
มอเตอร์ไซค์ก็จนล่ม
มอไซค์ก็ล่ม
ยายหนึ่งถือคันห่มมันยังไปห่วงคันห่มอยู่คันห่ม <laughs> โอ้ยถิ่มก็บ่เปลี่ยน
เนาะ
ใช่ หลังคาโกดังเปิดเนาะ
แม่นอยู่
เปิดเป็นแถบนี่
โอ้คำโอ้ยามาเถอะบ้านเฮา
คนก็จนปิวบ่มาทางเฮา
เนาะ บ้านเฮายามาเถอะ
มันภูเขาหลายมันบ่ฮอดเฮาดอกมันมาต่ำภูเขาแล้วก็หมุนไปทางอื่น
ก็ไปดิ
เริ่มนะ
ตัวใดครับงวดนี้เลขวิ่ง
วิ่ง094
ฮะ
ศูนย์
อันนี้เลขวิ่งตัวนี้
เลขวิ่ง
เลขวิ่งสามตัวนี่0
094 94
9 4
วิ่ง9กับ0
โอ้วิ่ง9กับ0วิ่ง9กับ0เดี๋ยวผมวงกลมที่หลัง อันเขียนตัวจับคู่กัน โอ้พวกเขียนใส่ธงไว้ตลอดบัดนี้
79 69มันยามคนถามมันทั้งนั้นเฮ็ดแล้วก็คือติดถงเลย
79 79 69อันบ่
79 69 93 03
69อันนี้ยังก็เก้ายังก็
93
93
03 74 64
74มีป่าอยู่บ่นี่
ก็สิมีอยู่เนาะมันฝนตกแห้งมันขึ้น
74 64เนาะ
74 64
นี่แม่เห็นมันดิ้นเห็นมันสวบสองเที่ยอะไรแม่นี่
นี่ขึ้นมาจากหนองทั้ง
อ๋อขึ้น
นั่นแม่
มันเคยขึ้นมา ขึ้นมานี่ก็ลบพุ่นแล้วบัด
บ้านนี้ก็ลงให้หน้าอันบ่
ลงให้นาพุ่น
นั่นเห็นบ่หมามันเห็นบ่
เพราะว่าขึ้นมาสายนี้
อืม
ยามเขาเปลงน้ำยามนั้นมันก็ไปลงสาพุ่นบัด
ออกจากซาพี่ไปซาพุ่น
อันว่า ออกจากสานี่ไปอยู่สาพุ่นไปหยุดอยู่พุ่น
อืม
ติดเก่าตัวเก่าล่ะเลขมันก็ได้
แต่ว่าเลข ก็แต่ว่าเลขวิ่นสามตัวนี่บ่หลุดเนาะ
บ่หลุดจังซี่
เก่งเนาะเลขวิ่นนี่ เลขวิ่งนี่
เน้นตัวเก่า
โอ้เน้นบักเก้า
ลองไปกับศูนย์ จะพาน้องไปลุยน้ำไหม
ถ้าเน้นก็เน้นติดเก้าตัวนี้
เน้นติดเก้า
แต่ว่าเลขวิ่งจริงอยู่เลขวิ่งบ่เคยหลุดจากงวดนี่
แต่บ้านเฮาเขาบ่ขายวิ่ง
แม่นอยู่บ้านเฮานำบ้านเฮา พุ่นแล้วเขาในเมี่ยงพุ่นแล้ว
เขาว่า ใครวิ่งเขาว่าเขาบ่ได้เปอร์เซ็นต์เขาว่า
แล้วมันนอกบ่วิ่งแนวมันนอกนี่
แต่ก่อน ปู่ใหญ่คนพิจิตรแล้วมาอยู่นี่ เราสิวิ่ง วิ่งตลอดเราได้ดีเด้เราวิ่ง บางเที่ยมันเข้าทั้งบนทั้งล่างสิ
แต่ว่าเลขวิ่ง แต่ว่าคันวิ่งแต่ว่าวิ่งล่างได้จังได้หลาย
วิ่งทั้งบนทั้งล่างแล้วล่ะควบกัน
ควบกัน
นี่คันแม่นเฮาวิ่งก็ได้เก้า
งวดมันนึงคันวิ่งก็ได้เก้า
ได้เก้าได้ล่างซ้ำ
ได้ล่างเพราะว่าล่างมันจะได้หลายกว่าบนเด้ แม่นบ่
ล่างได้หลายกว่าบน
เพราะว่าเลขล่างมันสองตัวเลขบนมัน ในไพ่สามตัวมันได้หมดไหม
ลางเที่ยสามตัวมันเข้านำกันเบิดซั่นเด้ลางเที่ยเป็นหลักร้อยเป็นหลักหน่วยไปจังซั่น
ก็ได้ จังสิ
นี่ละนึงก็ติดล่างพร้อมจังซั่นนะ คันมันมา
จังสันก็ได้สองบนนี่เนาะ
คันมันมาสามตัวแบบนี้ลางเที่ยมันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างไปจังซั่น มันสิติดบ่ติดหน่วยก็ติดหลักร้อยไปจังซั่นนะ
ไปหาอาจารย์นั่นก็บ่เห็น
ไป
จักไปไสเมียบ่อยู่เมียบ่อยู่
บักซ้ำบ่
แม่น
เอามือนั่นมาแต่บ้านดอนยาวเห็นมัน นอนเบิ่งเลี้ยงเบอร์ นั่นอยู่เลี้ยงเบอร์เลขอยู่
ไปมากนึงบ่เห็น เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับได้ของพ่อเซียนตาทิพย์ของเพิ่น เลขวิ่งบ่เคยหลุดได้อพี่น้องได้อ เลขวิ่งนี่0 9 4นี่เน้นที่ เก้าเน้นที่เก้าบนล่างได้อพี่น้อง ส่วนจับคู่ก็คือ7 9 6 9 3เอ้ย9 3 0 3 7 4 6 4บนล่างไปกลับเนาะพ่อเนาะบนล่างไปกลับเนาะครับเนาะ
เออไปครับ
เฮากลับตัวเนี้ยล่ะเน้นให้เน้นติดเก้าได้อพี่น้องเน้นติดเก้า
กันบ่คักบักเก้าก็กลับหัวเป็นบักหก
เออ
เก้าก็หกเฮ็ดเส้นนะ
เก้ากับหกเฮ็ดเส้น
เออก็หกสอบเฮ็ด
มันเป็นหลายเทียเนาะ
เออ
เป็นหลายเทียมันกลับหัวเอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
มีงวด93น่ะดักเพิ่นทันเดี๋ยวนี้
เอาพี่น้องโชคมานกันสุขสุขคนขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บงเลงพาน้องไปไสละบาด
ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เด้อมาเด้อ